สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเกมเปิดใหม่นะครับผม Bleach เทพมรณะอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะครับ วันนี้จะไล่ดูตัวละครนะครับผมหัวหน้าหน่วยทั้ง 13 ตัวนะครับผมว่าสกิลต่างๆของตัวละครแต่ละตัวนะครับ มันจะเป็นแบบเท่และก็น่าเล่นขนาดไหนนะครับผมนี่ก็ช่องทางการได้รับตอนนี้ในตู้สุ่มนะครับ จะมีตัวละครที่เป็นระดับ SSR และก็ได้รับทั้งเศษนะครับผมสะสมเศษครบก็สามารถที่จะมาเปิดรับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่หัวหน้าหน่วยที่ 1 กันนะครับผมในยามาโมโตะเกนริวไซ ก็เดี๋ยวดู skill นะครับผมตอนที่มันจะปล่อย ulti ดูโอ้อย่างเท่ครับ นี่ก็ถือว่า สุดๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบช้าๆก็อันนี้ก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผมให้ทุกคนได้ดูว่าเวลาที่ตัวละครมันปล่อย skill นะครับผมมันจะเท่แล้วก็น่าเล่นขนาดไหนนะครับผมนี่หัวหน้าหน่วยที่ 1 ของเรานะครับผมก็อย่างอลังการนะครับผมต่อที่หัวหน้าหน่วยที่ 2 ก็จะเป็นซุยฟงนะครับผม ไล่ล่าเสียบสังหารซูซูเมะบาจิ ก็มันลอยยิงป๊าบป๊าบโอ้โหอันนี้ก็ในการ์ตูนก็แบบตามนะครับผมตามติดตูดตลอดไม่ว่าคนจะวิ่งหนีไปไหน อย่างเท่ครับผมนี่โหยังเบาอยู่เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับผมรับชมแบบช้าๆอีกหนึ่งรอบ ปิ้วแต่ว่ามันโดนแค่ตัวเดียวอ่ะมันก็แต่ก็แรงนะครับเมื่อกี้ damage ขึ้นอย่างเยอะเลยก็เอาไว้เล่นทีมแบบเตะบอสหรือเตะผู้เล่นตัวหลังก็ได้นี่มาถึงหัวหน้าหน่วยที่3นะครับผม อิชิมารุงิน
神しみの槍、
ก็นี่ดาบอันนี้ก็ดาบมันยาวเท่าไหร่13
武闘連。
กิโลเมตรนะครับผมก็อย่างเท่ เล็งสังหารซินโซ โหเสียบนึกว่าเป็นเรียวมะใน ROV เลย นี่เป็นกระสอบทรายก็ยินนี้เหมือนจะตอนสังหารน่าจะได้มานาเพิ่มด้วยเนาะ นี่ได้ ulti อีกแล้วอะครับผมโหน่าจะเป็นตัวแบบปล่อย ulti บ่อยๆ ปั๊บปั๊บปั๊บค่ามานานี่ค่ามานาไม่มีพอค่าได้ค่า ปั๊บขึ้นเท่าไหร่โหมานาเกือบเต็มแล้วก็โดนต่อยอีกนิดหนึ่งก็ใช้ได้อีก มาต่อที่หัวหน้าหน่วยที่4อะครับอันนี้ก็เป็นอุโนะฮานะเลสึก็น่าจะเป็นตัวฮิวอะครับผม เพราะว่าในการ์ตูนก็เป็นตัวฮิวเดี๋ยวมาดู skill ของเขานะครับก็อันนี้รับตีนไปก่อนเพราะว่าเริ่มต่อสู้ปล่อย skill ไม่ได้นะครับค่ามานาไม่เต็มก็ต้องรอให้เลือดลดแล้วก็จะปล่อย skill นะครับไหนอิจิโกะ อิชิดะอูริวยิงต่อก็มาครับผมตอนนี้ปล่อย skill ได้แล้วเดี๋ยวมาดู skill ของหัวหน้าหน่วยที่ 4 กันนะครับ
仲間の命をお礼の言葉などいりません。
นี่โหยตัวฮิวแบบน่าจะฮิวหมูด้วยเนาะ ก็ต่อที่หัวหน้าหน่วยที่ 5 กันต่อเลยอะครับผมก็ไอเซนโซสึเกะ อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบตัวร้ายที่เก่งมากๆอะครับผมเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยด้วย
波動の90。
ป้าปล่อย skill แหมโดนตัวเดียวอะครับผม เรียบร้อยก็จริงๆตัวละครที่โดนตัวเดียวผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะผมจะไปมองหาตัวละครที่เป็นแบบตีหมู่ก่อนนะครับผมเราจะได้แบบเคลียร์ดันเคลียร์อะไรภารกิจได้ง่ายขึ้นนะครับผมไหน
波動の90。
ดูอีกรอบนึงปล่อย skill โดนตัวเดียวโอ้โห อย่างเท่ครับผมไปต่อครับหัวหน้าหน่วยที่6คุจิกิเบียคุยะนี่มาดูเบียคุยะครับตอนนี้ก็เติมนะครับผมเติมเงินก็สามารถได้รับเบียคุยะด้วยตีปกติ เดี๋ยวมาดู skill ของเบียคุยะนะครับเดี๋ยวรอให้โดนตีก่อนเป็นกระสอบทรายก่อนโดนตีโดนตีโอ้โหเด้งเหมือนกระสอบทรายเลย นี่ มานะครับผม เซมบงซากุระคาเงโยชิมันจะปล่อยดาบ ปั๊บมาแล้วนะครับผม นี่โอ้โหอย่างหล่อครับผมเท่เกิน แม่อย่างเท่ครับผมเป็นมูหลาดใน ROV ด้วยนะ ไหน เหลือ3ผมมานาเต็มอีกแล้วเป็นตัวที่ปล่อย skill ได้บ่อยด้วยครับ ดูอีกรอบนึงนะครับผม ดูอีกรอบนึงเซมบงซากุระคาเงโยชิ ปล่อยไปเรียบร้อยโหอย่างเท่ครับเอฟเฟกต์สวยเกิน ไปต่อนะครับผมหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่แล้ว7โคมามุระซาจิน นี่อันนี้ก็ โดนตัวเดียวอะเมื่อกี้เฮ้ยยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้ปล่อยเมื่อกี้ตีเฉยๆ เป็นกระสอบทรายครับผมตัวละครเหล่านี้มันปล่อย skill ในรอบแรกไม่ได้อะครับผมเป็นข้อเสียนิดนึง ปั๊บปั๊บปั๊บ ข้อเสียของการเข้ามาทดลองนะครับผมแต่ถ้าลงสนามรบก็น่าจะได้ปล่อยพอๆกันหมดแหละ ปั๊บทุบ2ทุบ3โอ้โหโดน2ตัวครับผมที่เป็นแถวตรงเนาะแถวเดียวกันอะแหมก็ตัวต่อไปเลยละกันหัวหน้าหน่วยที่8นะครับผมเคียวลาคุชุนซุย นี่ ไอตัวนี้ก็อย่างเท่ครับผมบุคลิกมันเท่มากเลยนะชุดก็สวยครับผมเดี๋ยวมาดู skill ว่ามันจะเท่หรือเปล่า ดูตอนที่เขาปล่อย skill กันมา จังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวมาดู skill ของหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วย ที่8นะครับเคียวลาคุชุนซุยปั๊บอ๋อผมรู้แต่ชื่อครับผมถ้า skill ก็ยังไม่ค่อยแบบยังไม่แม่นเดี๋ยวพูดผิด ไหนถ้า skill ของไว้ก่อนต่อไปหัวหน้าหน่วยที่9อะครับผมโทเซนคานาเมะ ดู skill ของโทเซนนะครับผมว่าจะเท่หรือเปล่า
鈴虫
ปั๊บ
錦。
ดูปล่อย skill จังหวะนี้ปั๊บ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 อ๋อกระโดดจิ้มแถวหลังมีติดสถานะเลือดออกด้วยครับผมจิบนี้ ulti เรียวมะชัดๆปั๊บเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงอะครับผม
鈴虫錦。
ป๊อปป๊อปจุ๊บ นี่มันเป็นดวนติเลียวมะจับเหมือนเป๊ะห่ออย่างเท่หัวหน้าหน่วยที่10กันต่อครับผมตัวที่ผมชื่นชอบที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้เลยฮิสึกายะโทชิโร่อะครับผม จงสถิตเหนือฟ้าเหมันเฮียวลินมาลุก็ห้าปล่อยดาบฟันวิญญาณอย่างเท่ครับผม ปั๊บมังกรน้ำแข็งนี่แต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่สวยเลยอะให้ เบียคุยะสวยกว่านะครับ ปั๊บนี่ เป็นตัวหนึ่งในตัวละครของ ROV เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งชัดๆกันเลยนะครับผมเป็นตัวที่ผมชื่นชอบก็ต้องแบบรีกลับมาหน่อย ดูปล่อย skill อะครับผมเป็นมังกรอ๋อตอนน้ำแข็งแช่ก็ถือว่าสวยอยู่โดน3ตัวนะครับก็ยังไม่จับสักเท่าไหร่ ไปต่อนะครับหัวหน้าหน่วยที่11โอ้โหตัวนี้ก็บ้าคลั่งมากเลยนะครับผมซาราคิเคมปจิ ดูตีโอ้โหดู อ้อมเอ็กคาลิเบอร์โอ้โหอย่างเท่โดนคู่โดน2ตัวอีกแล้วนะครับผมแถวตรง ก็โดนแค่2ผ่านไปเลยดูหัวหน้าหน่วยที่12นะครับผมคุรุซิจิ มายุริ นี่ดูปล่อย skill ปั๊บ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 เฮ้ยอย่างเท่ครับผมตัวหนอนมันอะแม่งวิ่งผ่านโดนหนังเยอะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวตัดดูอีกรอบนึงกันดีกว่าเท่ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวดู skill อีกรอบนึง ปั๊บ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 โอ้โหโดนหมดนะครับผมติดพิษด้วย หัวหน้าหน่วยที่13นะครับตัวสุดท้ายอุคิทาเกะจูชิโร่นะครับผม นี่ปล่อยขึ้นน้ำโดนตัวเดียวด้วยนะครับถ้ามี2ตัวที่เป็นแถวแถวตรงก็โดน2ตัวเหมือนกันนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของตัวละครหัวหน้าหน่วยทั้ง13นะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปเริ่มแรกที่เพิ่งทำเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมก็อยากเอา skill ของหัวหน้าหน่วยต่างๆ13ทั้ง13หน่วยพิทักษ์นี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมว่าหัวหน้าหน่วยตัวไหนเราควรที่จะหามาเล่นนะครับผมก็ตอนนี้สมัคร ID ใหม่ รี ID จะได้รับที่สุ่ม10 ครั้งฟรีๆนะครับผมก็สามารถมารีหาตัวละครที่เราอยากเล่นได้นะครับผมก็ในที่สุ่มก็จะมีตัวละครหลากหลายที่เป็นระดับ SSR นะครับที่เราจะมีโอกาสได้รับส่วนถ้าอยากได้พวกเบียร์คุยะก็ต้องรอเลเวล60นะครับผมนี่มันจะเป็นล็อกไว้ก่อนแล้วก็รีหาตัวอื่นก็ได้นะครับผมก็ เลือกรับได้เลยว่าอยากได้ตัวไหนเพราะว่ามันให้สุ่มฟรี10 ครั้งเลยเนาะอยากได้ตัวไหนจัดไปครับผมรี ID หาตัวที่ชื่นชอบไม่ต้องเน้นเก่งครับผมเอาเท่และเอาสวยเอาที่ตัวเราชอบไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะมีตัวเข้ามาเพิ่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ล็อกอินครบ7วันจะได้เป็นฮิสึกายะโทชิโร่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาล็อกอินรับตัวละครหัวหน้าหน่วยที่10กันด้วยนะครับผมใครๆก็สามารถเป็นหัวหน้าหน่วยที่10ฮิสึกายะโทชิโร่ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ